ผมสกอร์มันไหลต่ำเราอย่าไปรั้นสกอร์ครับผมไปที่เต็งต่ำเหมือนเดิมครับผมเต็งต่ำเอี่ยวต่ำโต๊ะสองเอี่ยวโต๊ะสองสามครับผม สามต่ำสองต่ำสี่ต่ำครับโต๊ะยาวหนึ่งสองสามครับแล้วก็โต๊ะหนึ่งสามครับผมลงทุนที่หนึ่งพันหกร้อยครับผม หนึ่งสองสี่โอ้โหเต็มเครื่องครับผม
หนึ่ง สอง
เอาครับผมเต็ม่ข้อแล้วผมสวยงามครับผมบวกมา
สี
สองพันสามร้อย บาทครับผม แจ๋วเลยครับผมโอ้ยรู้ กราบสวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะศักรินทร์เฮ้ยเฮ้ยนะครับในเกมไฮโลไทยของค่าย kingmaker นะผม วันนี้ผมเอาทุนมาอยู่ สองพันห้าร้อย บาทครับผมเปิดแรกไปที่เต็งต่ำเต็งต่ำเอี่ยวต่ำโต๊ะสองเอี่ยวโต๊ะสองสามนะผมแล้วก็สามต่ำสองต่ำสี่ต่ำครับโต๊ะยาวหนึ่งสองสามนะครับผมแล้วก็โต๊ะหนึ่งสามครับผมลงทุนที่ สองพันห้าร้อย ผมเทหมดหน้าตักครับผมเปิดนี้หนึ่งสามสี่โอเคครับผมเต็มเครื่องนะฮะ
หนึ่ง สาม สี่
เอาครับผมมาครับผมมาสิบวกมา สามพัน นะผมแจ๋วเลยครับผมเปิดแรกก็บวกมา สามพัน แล้วนะ ไฮโลเล่นง่ายครับผมไฮโลค่าย kingmaker ครับสนใจ add ไลน์มาครับผมตัว F แล้วก็เจ็ดสี่ตัวครับผมเปิดนี้ใส่คูณต่ำเต็งต่ำเหมือนเดิมครับผมใส่คูณสองไปนะผมเปิดนี้มั่นใจในเต็งต่ำนะฮะเทหมดหน้าตักเช่นเดิมครับผม เอาครับผมมาลุ้นกันนะครับเปิดนี้จะเป็นยังไงครับผมมาลุ้นกันลงทุนที่ ห้าพันห้าร้อย ผมเทหมดหน้าตักครับผมหนึ่งสองสามครับผมวันทุกคอก็มาแล้วผมแจ๋วเลยครับผมโอ้ยเต็มเครื่องเลยครับบวกครับผมบวกมา
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะผมแจ๋วเลยครับผมเปิดเดียวรู้เรื่อง เอาครับแทงสองเปิดเห็นเงินหมื่นครับผมไฮโลเล่นง่ายครับผม ไปครับใส่ที่เต็งต่ำเอี่ยวต่ำโต๊ะสองเอี่ยวโต๊ะสองสามนะผมแล้วก็สามต่ำสองต่ำสี่ต่ำครับผมแล้วก็โต๊ะยาวหนึ่งสองสามครับผมแล้วก็โต๊ะหนึ่งสามนะฮะสิบเอ็ดไฮโลติดไว้ครับผมแทงที่ตัวละร้อยครับผมเปิดนี้ เปิดนี้ลงทุนที่หนึ่งพันสามร้อยครับผมหนึ่งมาครับผมหนึ่งหนึ่งหกครับผมโอ้ยสวยงามเหมือนเดิมครับผม
หนึ่ง หนึ่ง
ก็ยังดีครับผมติดลบน้อยหน่อยครับผมไม่เป็นไรครับผม ยังมีต่ำมาช่วยนะครับ เจ็บตัวเล็กน้อยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมไปสูงมาผมเตะขึ้นสูงแล้วผมเต็งสูงหกสูงโต๊ะห้าหกโต๊ะสี่ห้าครับผมสี่สูงสามสูงห้าสูงครับโต๊ะยาวสี่ห้าหกครับแล้วก็โต๊ะสี่หกนะครับผม เอาครับเราแทงแค่นี้ครับผม มาลุ้นกันนะครับผมเปิดนี้ลงทุนที่พันห้าร้อยบาทครับผมสองสาม
สอง
สี่เย็ดเข้ต่ำครับผม่
สาม สี
เก้าแต้มต่ำโอ้โหน่าเสียดายนะผม ติดลบพันสามครับผมโอ้โหเจ็บตัวเลยครับผมไม่เป็นไรครับผมเรายังบวกอยู่นะครับ ยังบวกอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับผม เอาครับผมใส่ที่เต็งต่ำครับผมสกอร์มันไหลต่ำเราอย่าไปรั้นสกอร์ครับผมไปที่เต็งต่ำเหมือนเดิมครับผมเต็งต่ำเอี่ยวต่ำโต๊ะสองเอี่ยวโต๊ะสองสามครับผม สามต่ำสองต่ำสี่ต่ำครับโต๊ะยาวหนึ่งสองสามครับแล้วก็โต๊ะหนึ่งสามครับผมลงทุนที่หนึ่งพันหกร้อยครับผม หนึ่งสองสี่โอ้โหเต็มเครื่องครับผม
หนึ่ง สอง
เอาครับผมเต็ม่ข้อแล้วผมสวยงามครับผมบวกมา
สี
สองพันสามร้อย บาทครับผม แจ๋วเลยครับผมโอ้ยรู้เรื่องครับผม ไฮโลเล่นง่ายครับผมแนะนำค่ายผมไฮโลค่าย kingmaker ครับสนใจ add ไลน์มานะผมตัว F แล้วก็เจ็ดสี่ตัวครับผมไปครับผมใส่ที่ต่ำเหมือนเดิมครับผมมั่นใจในต่ำนะผมเต็งต่ำเอี่ยวต่ำโต๊ะสองเอี่ยวโต๊ะสองสามนะผมแล้วก็สามต่ำนะครับสองต่ำสี่ต่ำครับโต๊ะยาวหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็โต๊ะหนึ่งสามครับผมมาครับมาลุ้นกันนะครับลงทุนที่พันหกร้อยครับผม สามสามสี่โอ้โหสิบแต้มต่ำ
สาม สามสี่
แจ๋วครับผม โอเคครับผมบวกมาสองร้อยผมบวกเล็กบวกน้อยถือว่าบวกครับผมโอเคครับแจ่มครับผม สวยงามนะครับ เอาครับเปิดนี้ไปที่ตัวเดิมครับผมเต็งต่ำเอี่ยวต่ำโต๊ะสองเอี่ยวโต๊ะสองสามสามต่ำสองต่ำโต๊ะยาวหนึ่งสองสามครับผมแล้วก็โต๊ะหนึ่งสามนะครับ ใส่ที่เต็งต่ำไปหกร้อยครับผมมั่นใจนะผมสกอร์น่าจะออกต่ำอีกนะครับสี่มาครับผม หนึ่งสองสี่โอ้โหเต็มเครื่องอีกแล้วครับผมแจ๋วเลยครับผม
หนึ่ง สอง สี่
เต็มเครื่องครับผมสวยงามครับผมบวกมา สองพัน นะครับผมโอเคนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ศักรินทร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับผม